สาม
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสาม
โทรจ้ะ
โทรเลย
โทรแล้ว โทรแล้ว
ให้กันไปวิ่งร้อยเมตร กีฬาโรงพยาบาล แทนที่จะให้กันไปนั่งรอวิ่งร้อยเมตรรอรอรออยู่กับสนามกีฬาว่ะจุนว่ะไม่มีใครมาเลยแต่เช้าว่ะมึงรายการแรกแต่ว่า ต้องไปเดินต้องไปเดินต้องไปเดินก่อนว่ะเอาแถวเดินก่อนเดินจะลากขามาวิ่งบ่วิ่งมอไม่ได้ เออตาย
ไอ้ยังไม่เต้นก่อนเกี่ยวเลยแล้วใคร
แล้วแล้วแถม หมอยิกไปอยู่นู่นไปต่อก็เขาเป็นนางต่อก็ส่งเขาสินชัยไป
เออเฮ้ยมาออกเอ็กซ์ไซส์จังนั้นดิ
นี่ได้มันมันนาทีที่สอง
ออกไป
จริงมันจริงมันต้องเขาทีหนึ่งไงวันนั้นหมอยิกไปเล่นไปยังไง
วิธีวิธีศูนย์จำได้ไหม
เพราะในโคราชมีใครวิ่ง
แปดสี่
แปดสามหก
มันวิ่งไม่ได้เพราะว่ามันมันมดพอเองไปเดินน่ะเดินเดิน
เจ็ดหนึ่งเอามือเองเอาตีนน่ะเฮ้ยก็ไหนวะแถวทับเหลืองหรือเปล่า
ก็ตลาดนี่แล้วไอ้ทหารน่ะเนาะเล่นตลาดกันเอง
มือใหญ่นะ
ก็ก็ ก็ให้ไอ้นั่นเอามือ แต่มันเอาตีนไงใส่กันก็ไอ้เขียดเนี่ยไอ้เขียดเนี่ยไปเล่นก็เด็กหน่อยเด็กหน่อยมดตูดเลย ไป
มันฮักแบบไหนต่อย
ติดต่องานด้วยกันเองติดต่อได้ก่อนนี่มัน มันไปวิ่งด้วยนี่พักเดียวเดี๋ยวมันก็
เอาเองจ้อย
เอาเองจ่อย นะ
แต่คันแต่คันสี่พันน่ะชุดครับ เอ็ก ที เอ็ก ที อาร์
ของใครของมีดานีวะ ที่มีเอ็กตีดานี
มีเหรอเอาไปจากอาจารย์จากอาจารย์ครูดล
ช่างช่างช่างก็เล่งไง
ทำไมต้องลิ้นไปด้วยกี้เนี่ย
ทำตามเขาดิ
มัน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 เคยชิน คือทดสอบว่า ถ้าถ้าเกิดลิ้นไม่ได้รถเนี่ยเราอุ้ยมันต้อง นั่นเนี่ย ทดสอบทุกวันนะไอ้
เนาะ
ร้านหัวหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยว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 น้ำหนักเท่าไหร่ดูดิสมมติเปรียบมวยนี่
เอาเปรียบมวย
ได้กันเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยเอาตัวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเนี่ยเกเกกาดมวยมาเนี่ยเอาเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอออย่างนั้น
เออ
โอ้มีแดงเกิน
วัดไหน
ป๋าเอาอีกแล้ว
เวทีวัดแฉะเดิม
โอ้วัดแช่กับต้นช้ำฉาพัง
ว่าวัดแช่ว่ะ
นั่นเอง
ได้กินมั่งแต่
ใช่ไหม
วัดแช่
เนาะแล้วก็มีโคกระชายหนาของต่ออีกต้นหนึ่งเนาะ
ต้นหนึ่งจะไม่ไม่เท่า
ใช่ใหญ่กว่าเนาะ ก็ใช่น่าจะเก่ากว่า
เอาอย่างงี้ ผู้ใหญ่แห่งเขาน้อยใจพวกเราไม่ไปหาเขาเลยปีนี้ ไปวันไหนเอา
พอเขาไปเอาทีบว่ะเราก็ไถ่เป้าทีบ
โอ้ให้ก็ถีบเป้า
ทีบแล้วต้องบอกนะต้องสอน อ่าดูนะ
ทำเลย
ดูนะ สมมติเขาต่อยเราอ่ะสมมติเขาต่อยเราเราจะบังยังไงเราต้องต้อง
ยาดมนี้อยู่แล้วเฮ้ย
เราต้องเราต้องล็อกแขนเราต้องล็อกมัดเขาเขาต่อยมาต้องบล็อก บล็อกมัดเขาพอบล็อกมัดเขาพอพอแล้วก็เราปัดลงปัดอ่าปัดลงเราฟันเลยก็จะเราต้องบอกน้องมวย
บอกน้องมวยทำตาม
น้องมวยทำตามมาใช่ไหมเตะเตะมาเตะเตะลงเตะปากพอตีลงอ่ะเอาทีบทีบปัดพอทีบปั๊บปัดป่ะปัดปัดปัดซ้ายออกทางออกเข้าไปเลยก้าวขาเข้าไปมันจะพอดี
พอดีก่อนเนาะว่าใส่กระจับอะไรมาเรียบร้อยไหม
มันยังแกล้งเนาะ ทำท่าตัวเดี๋ยวจะจับเหมือนเหมือนตัวกระจับผู้ชายน่ะทำท่า
ใส่เนาะ
เอ้าว่า คนเขาหลอกเจ้า ทำท่าที่จับก็จับตรวจแม่บางทีไปหามกันไหนว่าวันนั้น แม่จับปั๊บโอ้โหไอ้ชิบหายไม่ใส่กระจับงูเขียวคดอ่องกองเลยแม่กำบับเย็นจ้อยเลยโอ้ยหามึงว่ะโอ้ยผมลืมผูกกระจับว่างั้นมึงลงไปว่ะ โอ้ยหาลืมผูกกระจับ แม่เต็มมืออัญะเลยหาลากว่ะงูเขียวคดถึงกองอยู่
จับแล้วไม่ปล่อยอีกนะนี่
ใช่จีนายืนฟังอยู่คนเดียวเงียบปิดเลย